โอ้โหรถเมล์ทันสมัยเหมือน เฮ้ยรถเมล์ที่เรานั่งเนี่ยไม่ใช่รถเมล์ธรรมดานะเป็นรถเมล์ BRT นะวิ่งอยู่ในเลนรถเมล์อย่างเดียวอ่ะ เนี่ยเขาก็แค่แบ่งช่องถนนธรรมดาให้รถเมล์วิ่งใช่ปะห้ามรถคันอื่นเขามาวิ่งก็ได้แล้วอะ รถเมล์อะมันขนคนได้มากกว่าใช่ปะก็ควรจะมีสิทธิ์ใช้ช่องทางที่เร็วกว่า แถมเขาบอกว่าเนี่ยสร้าง BRT อ่ะลงทุนถูกกว่าสร้างรถไฟฟ้าอีกนะ
ค่าโดยสารก็จะถูกกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่
ความจริงเราก็ทำได้เลยเนาะก็แค่แบ่งช่องถนนที่มีอยู่ไม่ต้องตีเสาใหม่ทำอะไรใหม่เอากรวยมากั้นห้ามรถคันอื่นเข้า
แล้วก็เอารถเมล์ที่เรามีอยู่แล้วอะมาวิ่ง
มันก็คือรถไฟฟ้าที่เป็นรถเมล์ ก็ทำได้เลยนี่นา
How much for the โอเคเฮ้ยคนขับ
คิดตัง
<laughs> Thank you
โอ้ยอะไรเนี่ย
คนอื่นเขาจ่ายด้วยบัตรป่ะแล้วเราอะไม่มีบัตรอะไรเหมือนเขาไงพี่ก็เลยไม่คิดตังค์
จะทำให้หลงรักเลยหรือไงเนี่ย